วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการต่ออายุสมาชิก Affiliate ด้วยวิธีการเข้าระบบจากมือถือนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าหน้าเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เข้ามาแล้วจะเจอปุ่มเมนูมุมบนขวามือที่เขียนคำว่าเมนูนะคะ กดปุ่มเมนูนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบปุ่มสีเขียว จากนั้นให้ใส่รหัสสมาชิกนะคะและรหัสผ่าน เข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ จะเจอคำว่าตัวแทนนะคะ ให้เราดูแถบแดชบอร์ดนะคะ จะมีคำว่าแดชบอร์ดต่ออายุประวัติการซื้อ ให้เลื่อนไปให้เจอคำว่าสำหรับตัวแทนนะคะ กดปุ่มสำหรับตัวแทนนะคะ จะเจอแถบบรรทัดถัดมาที่เป็นรายการ Affiliate คอร์สอบรมรายงานตัวแทน ให้เราเลือกปุ่มคอร์สอบรมนะคะ หลังจากนั้นเข้ามาแล้วจะเจอปุ่มต่ออายุคลิกเลยสีส้มนะคะ ให้คลิกปุ่มต่ออายุคลิกเลย จะมีรายละเอียดสมาชิกของเรานะคะ ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทรนะคะ และไปที่การชำระเงิน เลือกรูปแบบการชำระเงินด้วยวิธีการนะคะ จะมีการโอนเข้าบัญชีธนาคารและบัตรเครดิต ให้เราเลือกเป็นบัตรเครดิตได้เลยนะคะกดปุ่มชำระเงินนะคะ ระบบจะพาไปยังรายการของการชำระเงินนะคะ ของบัตรที่คุณเลือกไว้นะคะ ให้กรอกรายละเอียดของบัตรนะคะ เพื่อทำรายการนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ระบบจะให้ใส่ โอ ที พี ของท่านนะคะ เป็นการเสร็จข้อมูลของการชำระด้วยบัตรเครดิต วิธีการเลือกการชำระการต่ออายุ Affiliate ด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะให้เราเลือกไปที่เมนูคอร์สอบรม